ครับก็สวัสดีลูกเรียนนะครับ วันนี้เรามาพบกับเคมีเล่มที่สี่นะครับบทที่ สิบ กรดเบสนะครับในตัวอย่างที่สามนะครับ เราไปดูโจทย์เลยนะครับผม ในโจทย์นะครับก็จะบอกว่าสารละลายสตรอนเทียมไฮดรอกไซด์นะครับ เอช อาร์ โอ เอช ห้อยสองนะครับมีปริมาตรทั้งหมด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ลิตรนะครับ แล้วก็นะครับมีความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับก็คือ โอ เอช ลบนะครับหนึ่งโมลต่อลิตรนะครับผม ถ้าเติมน้ำลงไปจนได้สารละลายนะฮะสารละลายปริมาตร สองจุดศูนย์ ลิตร จงคำนวณหาจำนวนโมลนะฮะหาจำนวนโมลแล้วก็หาความข้นของสตรอนเทียม ไอออนนะครับแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับในสองคำถามนะครับอันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับ โจทย์ข้อแรกนะฮะก็คือให้หาจำนวนโมลใช่ไหมฮะ จำนวนโมล นะครับมีจำนวนโมลของสตรอนเทียมไอออนนะฮะ และ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ หาสองตัวนี้นะครับทีนี้หาของตัวนี้นะครับตอนแรกก็คือ นะมันจะมีความข้นนะครับความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ปริมาตรของสารละลายจะเป็นสารละลายของ สตรอนเทียมไฮดรอกไซด์นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็เอาสตรอนเทียมไฮดรอกไซด์นะฮะ มาแตกตัวนะครับผม สารละลาย aqueous นะฮะแตกตัวได้เป็นสตรอนเทียมไอออนนะฮะ แล้วก็เป็นไฮดรอกไซด์ไอออนนะฮะทีนี้สำคัญเลยก็คือ เนื่องจากว่านะครับถ้าเราดุลสมการนะฮะตรงนี้สำคัญมากนะฮะ นะฮะสังเกตนะครับ โอ เอช มีให้สองใช่ไหมฮะสองตรงนี้เราก็ดุลสมการนะครับโดยการเติมอย่างนี้นะครับนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแล้วก็สามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้ถูกต้องนะครับผม อ่าอันดับต่อไปนะครับเราก็จะมาหา การแตกตัวตรงนี้นะครับแล้วก็มาหาโมลนะฮะจำนวนโมล จำนวนของสตรอนเทียมไฮดรอกไซด์ นะครับซึ่งจำนวนโมลของสตรอนเทียมไฮดรอกไซด์เนี่ยนะครับมันก็จะยืนยันจาก หาได้จากนะครับความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะฮะ ก็คือไฮดรอกไซด์ไอออนมันอยู่ข้างในใช่ไหมฮะ ไฮดรอกไซด์ไอออนหนึ่ง หนึ่งโมลใช่ไหมหนึ่งโมลของไฮดรอกไซด์ไอออน ที่เขาให้มานะฮะ นะครับเป็นโมลต่อลิตรก็หนึ่งโมลต่อหนึ่งลิตรใช่ไหมครับของ solution อ่าโอเค นะครับได้แบบนี้นะครับ ซึ่งไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยนะครับความข้นเท่านี้มันอยู่ในสารละลายอะไรอยู่ในสารละลายสี่ลิตรนะฮะสารละลายสี่ลิตรสี่ ขออภัยนะครับอยู่ในสารละลาย ศูนย์จุดสี่ ลิตร อ่ะโอเคนะครับ สังเกตว่าอะไรสังเกตว่าก้อนนี้นะฮะมันจะเชื่อมหมดแล้วนะครับ อ่าสังเกตนะฮะก้อนนี้ นี่คือโจทย์นะครับ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับก็คือตรงนี้นะฮะ อ่าไฮดรอกไซด์ไอออนตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ใน สารละลายปริมาตร ศูนย์จุดสี่ ลิตรก็คือตรงนี้โอเคไหมครับ ทีนี้ พอตรงนี้ไม่เชื่อมกันเนี่ยแล้วมันจะไปมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก้อนนี้นะครับก็คือจำนวนโมลนะฮะจำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนที่อยู่ในสารละลาย ศูนย์จุดสี่ ลิตรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือจำนวนโมลของ สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นะฮะดังนั้นเราก็คูณด้วยอัตราส่วน นะคูณด้วยอัตราส่วนที่ คูณด้วยนะครับ สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นะครับหนึ่งโมลหนึ่งโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ เอส อาร์ โอ เอช ให้สอง นะครับสังเกตนะฮะแตกตัวนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อสองนะฮะ หนึ่งต่อสองโมลของไฮดรอกไซด์ไอออน อ่าโอเคไหมฮะก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ดังนั้นเมื่อเราได้จำนวนโมลออกมานะฮะจำนวนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยในปริมาตร ศูนย์จุดสี่ เนี่ยแล้วก็มาคูณในอัตราส่วนนะครับของจำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์หนึ่งโมลเนี่ยนะครับต่อด้วยไฮดรอกไซด์สองโมลเนี่ยมันก็จะทำให้เราทราบจำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับอ่ะพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็ทำอะไรครับทำการตัดนะ อ่าหนึ่งลิตรนะฮะลิตรสารละลายตัดสารละลายโอเคไหมครับ หนึ่งโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ นะครับมันก็จะเหลือแค่จำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นะครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับนะครับ หนึ่งคูณ ศูนย์จุดสี่ คูณหนึ่งนะ หารด้วยนะครับหารด้วยสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ นะออกมาแบบนี้นะฮะก็จะได้คำตอบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง โมลนะฮะ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ อ่าโอเคไหมครับมันก็จะสัมพันธ์กันมาแบบนี้นะฮะสัมพันธ์มาแบบนี้ นะครับ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ใช่คำตอบใช่ไหมฮะมันยังเป็นแค่อะไรเป็นแค่จำนวนโมลของสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์อยู่นะครับซึ่งเขาถามหาจริงๆก็คือสตรอน อ่าจำนวนโมลของสตรอนเซียมไอออนแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับเราก็ ได้ว่านะครับได้ว่า ถ้าเราพบจากสมการนะจากสมการสังเกตนะครับ จากสมการ ครับสตรอนเซียมไฮดรอกไซด์ใช่ไหมฮะ หนึ่งโมลเนี่ยฮะหนึ่งโมล นะครับมันก็จะแตกตัวให้ แตกตัวให้นะครับ ให้สตรอนเซียมไอออนนะฮะหนึ่งโมลเช่นกัน ดูจากไหนครับ ดูจากนี้นะฮะ หนึ่งโมลตรงนี้นะฮะนี่คือหนึ่งโมลนะครับ อ่าแตกตัวให้ อันนี้หนึ่งโมลนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เดาได้เลยว่านะครับเดาได้เลยว่ามันแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน แตก ตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนเท่าไหร่ครับ สองโมลใช่ไหมฮะอ่าสองโมลดูจากไหน สองโมลดูจากนี่เลยนะฮะ นี่นะฮะสองโมล โอเคนะครับอ่าสองโมลนะครับ ทีนี้พอได้สองโมลแบบนี้นะครับเราก็ไปดูที่ จำนวนโมลเริ่มต้นของเราเลยนะครับว่าเราหาคำนวณได้จากเท่าไหร่ นะครับ จำนวนโมลเริ่มต้นของเราก็ นะครับ สตรอนเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ ของเราเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลใช่ไหมฮะ ก็จะแตกตัวให้ ให้สตรอนเซียมไอออน นะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมฮะก็จะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลเช่นกันนะครับผมแล้วก็ แตก ตัวให้ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ เป็นสองเท่าใช่ไหมฮะก็จะเป็นสองคูณกับ ศูนย์ จุดสองศูนย์ โมล นะครับ ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดสี่ โมลนั่นเองนะครับ อ่างั้นเราได้คำตอบชุดแรกมาแล้ว อ่าคำตอบก็จะเป็นนะครับ แตกตัวให้นะครับสตรอนเซียมไอออนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลนะครับแล้วก็แตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ โมลนั่นเองนะครับนี่คือคำ ตอบนะครับในชุดแรกนะครับในการหาจำนวนโมลนะครับอ่ะทีนี้เราไปหาคำตอบในชุดที่สองกัน นะครับ ในชุดที่สองเนี่ยเขาให้หาความเข้มข้นใช่ไหมฮะ หาความ เข้ม ข้นของสตรอนเซียมทูไอออนและสตรอนเซียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับทีนี้ ในตรงนี้เนี่ยเราได้จำนวนโมลมาแล้วนะฮะได้ปริมาตรมาแล้วนะครับถ้าเราสังเกตนะฮะเราสังเกตว่า สิ่งที่เราได้เนี่ยก็คือเอ่อจากโจทย์ข้อนี้นะครับเรามีปริมาตร ปริมาตรนะครับจำโจทย์ได้ไหมฮะปริมาตร เติมลงไปจนเป็นสองร้อยใช่ไหมครับ อ่าโทษทีครับเป็นสองลิตรนะฮะ อ่าปริมาตรสองลิตรนะครับจำนวนโมลเราก็ได้มาแล้วตรงนี้นะฮะอ่า อันเราก็หาได้นะครับหาได้นะครับโดย ความเข้มข้น นะครับ ของสตรอนเซียมไอออนนะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับจำนวนโมลที่มีอยู่นะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลนะฮะ อ่า โอเคไหมครับ ของสตรอนเทียมไอออนนะครับ อยู่ในสารละลายอะไร สารละลายปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตร สองจุดศูนย์ศูนย์ ลิตรนะครับ ของสารละลายนะฮะ อ่า โอเคนะครับ อ่า ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ อ่า แล้วก็ตัดตั้งเลขนะฮะ หารได้เลยนะครับ ทำทศนิยมให้เท่ากัน อ่า ครูใช้เป็นอย่างนี้เลยนะ เป็น ศูนย์จุดสอง หารด้วย สองจุดศูนย์ นะครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ ตัดให้เป็น สอง หาร ยี่สิบ นะฮะ ก็จะเป็น สอง ตั้งหารด้วย ยี่สิบ นะครับ เติมจุดใส่ ศูนย์ นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะได้เป็น ออกมานะครับ ยี่สิบ ก็จะเป็นคำตอบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ก็จะได้เป็นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ โมลนะครับ ของสตรอนเทียมไฮดรอกไซด์นะครับ ต่อ หนึ่ง ลิตรนะฮะ ต่อลิตรของ solution นะฮะ ของสารละลายนั่นเองนะครับ นะครับ ตอบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลนะครับ ต่อลิตรนะครับผม ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของนะครับ ความเข้มข้น ของ โอ เอช ลบนะฮะ ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนโมลมาเลยนะฮะ ศูนย์จุดสี่ โมลนะฮะ ของ ไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ หารด้วย สารละลายมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หารด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์ ลิตรนะฮะ ของสารละลาย นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ สมมติครูทำเหมือนกันเลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกทำทศนิยมก็ทำทศนิยมให้เท่ากันนะครับ เป็น ศูนย์จุดสี่ หารด้วย สองจุดศูนย์ ก็จะเป็น สี่ หารด้วย ยี่สิบ นะครับ ตัดตัดได้ไหมตัดก็จะเป็น หนึ่งส่วนห้า นะฮะ ก็จะเอาหนึ่งตั้งหารด้วยห้า หารไม่ได้นะ เติมจุดใส่ศูนย์นะครับ ห้า สอง เป็น สิบ นะฮะ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่า ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลนะครับ ของไฮดรอกไซด์ไอออน ครับ ส่วนด้วย หนึ่ง ลิตรนะครับ ของ solution ของสารละลายนะฮะ ก็ได้ความข้นออกมานะครับ อันนั้นคำตอบในตัวที่สองนะครับ ความข้นของสตรอนเทียมไอออนนะครับ แล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ โมลต่อลิตรนะครับ ของสตรอนเทียมไอออน แล้วก็ ของไฮดรอกไซด์ก็จะเป็น ไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ โมลต่อลิตรตามลำดับนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่ฝึกให้เราคำนวณนะครับ ในส่วนของตัวอย่างที่สามนะครับ บทที่ สิบ นะครับ เรื่องกรดเบสนะครับผม อ่า อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ใครมองไม่เห็นนะครับ ในช่วงที่บางก็ต้องขออภัยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็ขอจบนะครับ ในส่วนของตัวอย่างที่สามไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม